ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี สี่ คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรก ญี่ปุ่นพบกับบราซิล บราซิลอดีตแชมป์โลก ห้า สมัย ลงสนามอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นก่อนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หลังทีมแซมบ้าผ่านคัดเลือกด้วยชัยชนะเหนือปารากวัย ขณะที่ญี่ปุ่นคว้าตั๋วแรกจากเอเชีย เพิ่มความเข้มข้นก่อนทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ทีมของฝั่งญี่ปุ่น ฮาจิเวะโมริยาซึ ไม่มีนักเตะเจ็บเพิ่มหลังเกมเสมอปารากวัย สองต่อ สอง นอกเหนือโคอิตาคุระ และวาตารุเอนโด ซึ่งถอนตัวตั้งแต่ก่อนแข่งนัดก่อน รวมถึงคาโอรุ มิโตมะ ประสบปัญหาความฟิตไม่ได้ติดทีม ถึงกระนั้นด้วยเหตุที่เรียกนักเตะมาถึง ยี่สิบหก ราย ก็คงให้โอกาสสัมผัสเกมกันทั่วถึง โดยนายด่านไซออนซูซูกิ ตลอดจน สาม กองหลัง อายุมุเซโก ซึโยชิวัตานาเบะ จุนโนสึเกะซูซูกิ และปีกขวาจุนยะอิโต้ต่างลงเต็ม เก้าสิบ นาที คงได้พักบ้าง ขณะเดียวกัน ดาวเด่นอย่างไดจิคามาดะ ทาเคฟุสะคูโบะ ไดเซนมาเอดะ รวมถึงอายาเซอุเอดะ ฮีโร่ตีเจ้านาทีบาปนัดล่าสุด ต่างลุ้นออกสตาร์ท ทีมของฝั่งบราซิล คาร์โล อันชิลอตติ ยอดกุนซือจอมเก๋าชาวอิตาเลียน ซอแวลโรเตชั่นทีมเช่นกัน แต่ที่แน่ ๆ จะไม่มีเอเดซัน อดีตโกแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึง สอง กองหลังเวสลีย์และวันเดซันที่บาดเจ็บขอถอนตัว ขณะเดียวกันอาจเหลือแค่เบงโต เอเดอร์มิลิเตา บรูโน่ กิมาไอส์ โรดิโกร และวินิซิอุสจูเนียร์ได้ออกสตาร์ตต่อ เปิดโอกาสริชาลิสัน ดาวยิงฟอร์มฮอตจากสเปอร์ได้โชว์ฝีเท้า เช่นเดียวกับลูกัสปาเกตา อันเดร หรือลูกัสเบราโด ส่วนกาเบรียลมากันเยส กาเซมิโร่ และเจ้าหนูเอสเตวาลที่เพิ่งซัดเบิ้ลมาหมาดๆอาจได้พัก นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ทีมชาติญี่ปุ่นก็จะมีนักเตะไซออนซูซูกิ ไดคิฮาชิโอกะ โชโงทานิงูจิ ยูโตะนางาโตโมะ ยูกิโซมะ โจเอลชิมะฟูจิตะ ไดจิคามาดะ โกกิไซโตะ ทาเคฟุสะคูโบะ อายาเซอุเอดะ ไดเซนมาเอดะ ทีมชาติบราซิลก็จะมีนักเตะเบงโต เปาโลเฮนริก เอเดอร์มิลิเตา ลูคัสเบราโด คาร์ลอส อัลกุสโต บรูโน่ กิมาไรส์ อันเดร โรดิโก ลูกัสปาเกตา วินิซิอุสจูเนียร์ ริชาลิสัน ความน่าจะเป็นของเกม หากมีเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับญี่ปุ่นในการล้างสถิติอันย่ำแย่เวลาเจอกับบราซิล ก็คงเป็นเกมนี้ เพราะเซเลเซาทำผลงานได้ไม่ดีนับยามเล่นเกมเยือน อย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นเองก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่น่าประทับใจเท่าไหร่ในช่วงหลัง และอาจลงเอยด้วยผลเสมอ ฟันธง ญี่ปุ่นเสมอบราซิล คู่ต่อมาลัตเวียพบกับอังกฤษ อังกฤษบุกเยือนลัตเวียในเกมกลุ่ม เค หากชนะจะการันตีเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ทันที ขณะที่ลัตเวียยังไม่ชนะใครใน หก นัดที่ผ่านมา ทีมของฝั่งลัตเวีย เปาโล นิโคลาโต โค้ชชาวอิตาเลียนคาดว่าจะมีผู้เล่นชุดเดียวกับเกมเสมออันดอร่า แต่ผู้เล่นตัวหลักโรเบิร์ต อุลดริกิส และคริสเตอร์สโทเบอร์สไม่ได้ติดทีมเนื่องจากบาดเจ็บ การจัดทัพในแนวรุกมีดาริโอชิส ดาวรุ่งจากแอตมามาดริดเบทีมสำรอง ลงประสานงานกับยานิส อิคาวเนียกส์และวาลาดิสลาฟ กุตคอฟสคิส คู่ดาวซันโวสูงสุดของเจ้าบ้านที่ยิงรวม สิบสอง ประตู ทีมของฝั่งอังกฤษ โทมัส ทูเคิลจะขาด สอง นักเตะบาดเจ็บขอถอนตัว ทั้งจาเรล ควานซา กองหลังดาวรุ่งสังกัดเลเวอร์คูเซนยังไม่ได้ประเดิมติดทีมสักที และล่าสุด โอลี่วัตคินส์ หัวหอกแอสตันวิลล่าเดี้ยงเพิ่มไปอีกคน แต่ข่าวดีสุดๆ คือกัปตันแฮร์รี่เคน ผู้ทำได้แค่นั่งชมเกมในแมตช์กระชับมิตรชนะเวลส์นั้น หายขาดเจ็บข้อเท้า ลงซ้อมได้เต็มรูปแบบ พร้อมคัมแบ็กตัวจริงทันที การจัดทัพที่เหลือคงจะปรับแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นในแนวรุก แอนโทนี กอร์ดอน ซึ่งสวมบทบาททั้งปีกซ้าย False Nine ในนัดก่อน ส่อแววต้องหลีกทางให้แก่มาคัส แรชฟอร์ด ที่กำลังเกิดใหม่ภายใต้สัญญายืมตัวกับบาร์เซโลนา นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ทีมชาติลัตเวียก็จะมีนักเตะคริสยานิส สวีดริส โรเบิร์ต ซาวาเน็กซ์ ดานิเอล บัลโลดิส อันโตนิส เชอร์โนมอดิส ไรวิส อันดริส ยุตคอฟสกีส อันเดรส ชิกานิกส์ ดิมิทริส เซเลนคอฟส์ เรนัส วาสลาวานส์ ยานิส อิคาวเนียกส์ วาลาดิสลาฟ กุตคอฟสกิส ดาริโอชิส ทีมชาติอังกฤษก็จะมีนักเตะจอร์แดน พิกฟอร์ด เอสรี คอมซา จอห์น สโตนส์ มาร์ค เกฮี เจด สเปนซ์ อิเลียด แอนเดอร์สัน เดคลัน ไรซ์ บูคาโย ซากา มอร์แกน โรเจอร์ส มาคัส แรชฟอร์ด แฮร์รี่ เคน ความน่าจะเป็นของเกม หลังจากเกมรุกฝืดในแมตช์กับอันดอร่า ทีมชาติอังกฤษกลับมาระเบิดฟอร์มใน สอง เกมล่าสุด และคาดว่าจะปิดจ็อบอัดลัตเวียที่เสียถึง สอง ประตูให้กับอันดอร่า ดูแล้วไม่น่ามีเหตุพลิกล็อกสำหรับทัพสิงโตคำราม ตีตั๋วเข้ารอบก่อนจบรอบคัดเลือกถึง สอง นัด ฟันธง อังกฤษ คู่ต่อมาอิตาลีพบกับอิสราเอล อิตาลีเปิดบ้านเจออิสราเอลที่อูดิเน่ ห้ามพลาดเด็ดขาด ต้องชนะเท่านั้นเพื่อการันตีรองจ่าฝูงกลุ่มไอ หลังเจอกันเกมก่อนชนะสุดดราม่า เก้า ประตู ชี้ชะตาเพลย์ออฟบอลโลก สองพันยี่สิบหก ทีมของฝั่งอิตาลี เจนนาโร กัตตูโซ เจอข่าวร้ายเต็มๆ เมื่อมอยเซ่เคนกองหน้าฟิออเรนติน่า ผู้ยิงเบอร์กล้องในเกมล่าสุดบุกอัดเอสโตเนีย รวมถึงกดเบิ้ลในนัดก่อนที่ชนะอิสราเอลนั้น บาดเจ็บข้อเท้า ขอถอนตัวเรียบร้อย ตามรอยมัตเตโอโปลิตาโนและมัตเตียซักคานยา ขณะที่แนวรับไม่มีอเล็กซานโดร บาสโตนีสะสมใบเหลืองครบโควต้าโทษแบน เปิดโอกาสจานลูก้ามันชินีเสียบแทนที่ การจัดทัพเชื่อว่าจะปรับจากหลัง สาม มาเล่นแผน back four โดย drop ริคาโด ออโซลินีอีกราย เพื่อให้อันเดรีย คัมเบียโซ และเลโอนาร์โด สปินนัสซอล่าช่วยซ้อนพื้นที่ริมเส้น ส่วนจาโคโม รัสบาดอรีจะถูกดันขึ้นหน้าไปช่วยมาเตโอเรเตกิ ทีมของฝั่งอิสราเอล รันเบนชิมอน ขาดนักเตะถอนตัวไปหลายราย ทั้งอีดันนัชเมียส มามูดจาเบอร์ รวมถึงดอเปเรสกองหลังซึ่งเคยกดเบิ้ลใส่อิตาลีเมื่อเดือนกันยายน การจัดทัพหลังพ่ายนอร์เวย์เละเทะ ห้า เม็ดคงต้องปรับแท็กติก โดยดานบิตอนทำผลงานน่าผิดหวังส่อหลุดตัวจริง ในแดนหน้าไทบาริโบมีภาษีดีกว่าดอเทอร์เกมัน แต่ที่แน่ ๆ คือ มานอโซโลมอน ปีกที่สเปอร์ปล่อยยืมตัวไปวิยาเลอาและออสการ์กลูกวันเดอร์คิดแข่งใหม่อาแจ็กซ์น่าจะมีบทบาทสำคัญต่อไป นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ทีมชาติอิตาลีก็จะมีนักเตะ จานลุยจิ ดอนนารูมา โจวานนี่ ดิลอเรนโซ จานลูก้า มันชินี ริคาโด คาลาฟิออรี เฟเดริโก ดิมาโก อันเดรีย คัมเบียโซ นิโคโล บาเรลล่า ซันโด โตนาลี เลโอนาร์โด สปินนัสซอล่า จาโคโม รัสบาดอรี มาเตโอ เรเตกิ ทีมชาติอิสราเอลก็จะมีนักเตะ แดนเปเรส เอลีดาซา มาตานเบลตาชา สตาฟเลมคิน รอยเรบิโว โมฮัมหมัดอาบูฟานี เอเลียดเปเรส อานันคาไลลี ออสการ์กรุก มานอโซโลมอน ไทบาริโบ ความน่าจะเป็นของเกม เส้นทางคัดบอลโลกมักไม่ง่ายสำหรับอิตาลี แต่เชื่อว่าน่าจะผ่านเกมนี้ไปได้ หลังจากมีการประทะกันอย่างดุเดือดในช่วงท้ายเกมเดือนที่แล้ว ทีมอัสซูรี่มีโอกาสการันตีตั๋วเพลย์ออฟและดับความหวังเล็กๆของอิสราเอล ฟันธง อิตาลี มาต่อกันที่คู่สุดท้าย โปรตุเกสพบกับฮังการี โปรตุเกสเปิดบ้านพบฮังการีหลังชนะไอร์แลนด์ หนึ่งต่อศูนย์ แม้คริสเตียโนโรนัลโดพลาดจุดโทษ ขณะที่ฮังการีฟอร์มแรงจากชัยชนะอาร์เมเนีย ชิงตำแหน่งรองจ่าฝูงกลุ่ม F เพิ่มความเข้มข้นก่อนลุยบอลโลก สองพันยี่สิบหก ทีมของฝั่งโปรตุเกส โรเบอร์โต มาร์ติเนส กุนซือแชมป์เนชั่นส์ลีกปีล่าสุด ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเพิ่มหลังชนะไอร์แลนด์ โดยกอนซาโล อินาซิโอ ถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรก สวนทางกับเรนาโต เวกา แต่เป็นการปรับแท็กติกซะมากกว่า การจัดทัพอาจปรับเล็กน้อย ฟรานซิสโก ตริงเกาลุ้นออกสตาร์ทเล่นปีกขวา หลังเพิ่งแอสซิสต์ให้รูเบน เนเวสทำประตูชัยในนัดก่อน ส่วนชูเอาเนเวสถอนตัวไปตั้งแต่ก่อนเกมที่แล้ว ยังมีตัวเลือกแดนกลางอีกพอควร ส่วนกัปตันคริสเตียโนโรนัลโดพร้อมนำแนวรุก แม้พลาดจุดโทษมาหมาดๆก็ตาม ทีมของฝั่งฮังการี มาโก รอสซี่ หน้าใหญ่ชาวอิตาเลียนทำผลงานชนะอาร์เมเนีย แม้ขาดตัวรุกประสบการณ์ โรลันสันไล และบานาบัสวากา เนื่องจากติดโทษแบน แต่ทั้งคู่พ้นโทษและพร้อมลงสนามในเกมนี้ ส่งผลให้ดาเนียลลูคัสอาจหลุดจาก สิบเอ็ด คนแรกทันที แม้เป็นคนทำประตูขึ้นนำในนัดก่อนก็ตาม ขณะที่โดมินิกโซโบสไลกัปตันทีมชาติจากลิเวอร์พูลน่าจะได้ยืนตัวจริงทางซ้ายต่อ ด้านมีลอสเคอร์เคส เพื่อนร่วมทีมหงส์แดงจะประจำการซ้อนอยู่ข้างหลัง ส่วนคาร์ลัมสไตล์จากเวสต์บรอมวิชจะได้ออกสตาร์ทตรงกลางสนาม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ทีมชาติโปรตุเกสก็จะมีนักเตะดิโอโกคอสตา ดิโอโกดาลอต รูเบนดีอาส เรนาโตเวกา นูโนเมนเดส รูเบนเนเวส วิตินยา ฟรานซิสโก ตริงเกา บรูโน่เฟอร์นันเดส ราฟาเอลเลอา คริสเตียโนโรนัลโด ทีมชาติฮังการีก็จะมีนักเตะบาลาสทอต โลอิกเนโก วิลลี่ออบาน อัตติลาโซลอย มิลอสเคอร์เคส เบนเดกุสโบลา คาร์ลัมสไตส์ อันดราสเชเฟอร์ โดมินิกโซโบสไล โรลันสันไล บานาบาสวากา ความน่าจะเป็นของเกม การกลับมาของซันไลและวากา ดูโอที่ยิงรวมกัน ยี่สิบหก ประตูในระดับทีมชาติ จะช่วยเพิ่มความคมให้แนวรุกของฮังการี แท้มองว่าฝั่งโปรตุเกสมีอาวุธหนักกว่าทั้งตัวจริงและบนม่านนั่ง ต่อให้โดนเจาะยังมีโอกาสยิงได้มากกว่า ฟันธงโปรตุเกส และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับ ที่เดาบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมด หมดเวลา เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ